พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ <laughs> แม่ดื้อถวยแม่หยังก่อค่ะ
มาขอน้ำยากับปุ่นค่ะ
มาขอน้ำยาข้าวปุ้น
จ้าอยู่เงินมันไม่กิน
อาด อันผู้ใดเป็นเจ้าของค่ะ คือว่าได้มาขอ
จากไปเป็นเจ้าของนี่ยินข่าวว่าเขาเฮ็ดนะ
เออ
อวยพรให้ลูกแม่วันเกิด
มันเกิดมันเกิด
จ้าเอากระปุ้นมาก่อน
ไอ้แม่กินก้อนปะนะ
ผมได้เป็นเจ้าของ
บอก บอกให้อวยพรบอกว่าให้แม่กินก้อนปะนะ โอ้
ตักไปเลยค่ะอ้าย
จ้า
เช้านี้ไปพ้อบักทั่วนี่แหม
มาแล้ว
ไอ้ายมาหอดแล้วบ่แม่
โอ้
บักทั่วบ้านเฮานี่แหมบักทั่วคัง
วันเกิดเริ่มเตะ
ครับ
เนี่ย
เออให้อยู่ดีไม่แห้งมีสุขมีใจ
หู ยังบ่ทันหูเมือ
อายุมันขวัญยืนอยู่น้ำแม่น้ำอายไปโดน
อืม
จ้า
เอาแม่คือบ่อวยพรมันว่าอั่นฝ้าวมาแต่งเอาแน่ได้ไว้นี่
ฝากเฝ้าให้มันมาแต่ง
จะเฝ้าบ่ท่านพร้อมไปจะคน
พี่น้องพี่น้อง วันนี้วันเกิดเหลิมชัยนะคะเพิ่นเฮ็ดอัน
เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเลี้ยง
อันขนมเออน้ำยาข้าวปุ้น
หมู่พะนะพี่น้อง
เบิดบาทแล้วมึง
เลี้ยงหมู่สุคนเลี้ยงเบิดเฮือนเบิดบ้านเบิดหมู่คณะ
สองหม้อ พูดหม้อหนึ่งอยู่ในเฮือน
แม่ก็คือบ่เอาแนวห้องเนี่ย บ่เอาจานห้อง
พอสิฮ้อนมือมันนี่ถือเมื่อน่ะ
อืม ตามไปเอาจานห้องมาให้แม่
แล้วตัวบอกว่าเหลิมซื้อไปส่งแม่แน่
อ่า
เอาเอาฮ้อนแล้วเอานี่ไป
เอออ้วนแล้ววะนะ อย่าฟังอย่าฟัง เส้นเส้นนมจีนยังบ่มา พี่อยากพี่น้อง จะแซ่บ
แซ่บบ่บ่ทันซิมเลย
แซ่บแล้วเนาะ
เอา แซ่บแล้วแม่ลาเทศแหม รสชาติถูกปากเหมือนเดิม
เอาผงชูรสคือบ่มาใส่เขานี่หาก็ต้องเบิ่ง
พร้อมแล้วพี่น้อง เฮีย มื้อนี้กินอิ่มแล้ว
กินนะครับอันนี้ไว้ให้
เอา เอาพักเอาหยังติแม่ เอาแต่น้ำยาไว้ก่อนติ
เก่งถ้าจะเอาใส่
อ่า
อันนี้ก็บ่ต้มบ่ไปซอง
เนี่ย
อยู่ไปว่า
ได้อยู่ไปว่า
ผักเฮาแบบจุกๆ
เอาหยังใส่วะ
ถุงเด้แม่
ใส่ถุงใส่หยังวันนี้แม่รัดจัดเต็มนะคะ
นั่นเปิดตู้ดูเอาเปิดรถดู
จะเต็มแบบพัด
รถมึงจอดไหน
เป็นไดเหลิมเดี๋ยวซิมไป <laughs> หย่อนเสียง
จัดเต็มแบบ พลัส
<coughs> พัดคืออะไรฟงฟงฟิง
ของฟุ้งฟิ้ง
ฟงเอลซ่า เขาเอินกันไปพุนตัวนี่
บอกไป
อ่าอ่า
อย่าว่าแต่หัวลั่นอย่าว่าแต่หัวอันหลุดหัวโหลก
อ่า
ตั้งแต่ขาเข้ามามัดอยู่แอวกันเงี้ย
ปวดโพดเนาะเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่ง อืม มี มีเท้าไก่ไหมนี่แม่ อ๋อ ใส่เป็นคอไก่พี่น้องใส่ลูกชิ้นจุกๆนี่ เปิด แม่สิเอาพักบัดนี้ เพิ่นเอิ้นกันแล้วอีหลาสิไปร่วมก่อน พอมากินแต่ว่าหนูยังกินบ่ได้อยู่ เสียดายยังวะ
อย่าเฝ้ากินพี่ก็กินบ่ได้เห็นบ่
มันยังยังขาล่ำอยู่ <coughs> ไอพี่เราใจสิขาดแล้ววะสิกินมื้อนี้ล่ะเราวะ
โอ้ยอย่าเฝ้าเด้อล่ะอย่าเฝ้าอดเอา
<laughs> อยากอยากอยาก
กินข้าวปุ้น
ขนมจีนแม่ไก่นั่นก็ยังกินบ่ได้ไก่เอ้ยไข่เอ้ยนั่น
กินเด้อ
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินลูกใจเย็นๆ
ก็คาล่ำอยู่ จ้า
มือรุ่นก็ยังดี
อ่า
มือรุ่นนังเทหลายกว่านี้แซ่บกว่านี้อีกต่างหาก
ค่ะ อวยพรลืมไปอวยพรแล้ว
ไว้แล้วไว้แล้วกินได้แล้ว
อวยพรแน่ๆแน่มาซ้อมมื้อแรกนี่
เออ
ได้เงินแต่ละมาก็ได้
เออ เวลาก็อย่าลาละหลงเด้อให้ของของมวนมวน
จังว่าเดี๋ยวแม่ ว่าสิบ่หลงแต่ว่าเขามาฮอดบ้านพักแล้วคือพอเอาลืมหนังสือก่อนล่ำพะนะ <laughs> แนวมันไปพี่น้อง
อย่าลาอย่าหลงเด้อผู้ใดก็ได้
เออ
ไปของของงามๆมวนมวน
อย่าขาดอย่าล่าเด้อตีอีแม่ทอง
อย่าขาดลาลา
อีแม่ทองไว้เบิดแล้ว <laughs> ย่างดีๆแล้วแม่มันสิความ
จ้า
ฮึบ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 